สวัสดีจ้าทุกคน มาเล่นเกมบดหินอ่อนด่านที่ห้าสิบสี่กันเลย ไปเล่นกันเลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นน้องผีเสื้อแปดตัวนะทุกคน ไปเล่นกันเลยจ้า จะช่วยน้องผีเสื้อแปดตัวได้ไหมนะ โอ๊ย นี่ไง นี่ไง เฮ้ย อันนี้เขามีลูกระเบิดเล็กๆให้ด้วยนะทุกคน ชิวไปเลยจ้า สตัน สตัน อุ้ยน้องสีม่วง อุ้ยสีแดง อุ้ยสีฟ้ามาแล้วทุกคน สีเขียว สีม่วง อุ้ยสีแดงอันนี้ ลูกระเบิดอันนั้นเอาไว้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวค่อยใช้ เดี๋ยวค่อยตุ้ม ตอนนี้รอไปก่อนยังไม่ตุ้ม เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน จึ๊บ จึ๊บ สีแดงมาแล้ว อุ้ยน้องผีเสื้อไปแล้วจ้า อุ้ยตรงไหนดี ตรงไหนดี ตรงนี้ จัดไปเลย ตรงนั้นเลยจ้าทุกคน นี่ ไปทีเดียวเลยจ้า ทุกคนคิดว่าตาเนี้ยเราจะรอดไหม ห้าสิบสี่เนี่ย คิดว่าเราจะรอดไหมทุกคน ต้องรอดใช่ปะ เหมือนในหนังอะ ปิ้ว ปิ้ว สีแดงไปแล้วจ้า อุ้ย สีน้ำเงินอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน สีเขียวจัดไป สีแดงจัดไป นี่เลย โอ้ย สีม่วงไปแล้วจ้า นี่เลย เอ้ย อันนี้ตีลูก หินอ่อนแบบที่มีขนไก่ก่อน จุ๊บ ขนไก่ขนอะไรไม่รู้อะ ตีตีไปก่อน นี่เลย เฮ้ย สีม่วงนี้มาแล้ว โอ้ย โอ้ย ได้ระเบิดทุกคน ได้ระเบิด ไปทางไหนดี เอาไปทางนี้ ไปทางนี้ เดี๋ยวรอรอรอก่อน ตุ้ม ไปแล้วจ้า แจ๋วได้ระเบิดด้วยอะทุกคน เฮ้ย สีเขียว ตุ้ม อุ้ยระเบิดออกสามแล้วทุกคนวันเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยสีเขียวไปได้แล้ว สีน้ำเงินไปเลยจ้า ว่าด่านนี้เราน่าจะพอได้อยู่นะทุกคน จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ โอ้ยโอ้ย เย้ย ทุกคนเมื่อกี้เราเล่นหาด่านที่ห้าสิบห้าแล้วหัวใจก็ล้มเหลวไปแล้วนะเมื่อกี้ ตอนนี้เราจะมากอบกู้หัวใจเราใหม่นะ ด่านนี้หัวใจเราจะต้องไม่ล้มเหลวทุกคน ไปกอบกู้หัวใจเรากันเลย หัวใจฉันจะไม่ล้มเหลวแบบเมื่อกี้อีกแล้วนะทุกคนจ๋า โป๊ะ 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 อ้าวผิด โป๊ะ ใส่เข้าไปเลยจ้า ด่านนี้นะทุกคน หินอ่อนเคลือบน้ำแข็ง เหมือนน้ำแข็งใสอะทุกคน จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้ย นี่เลยนี่เลยจัดไป เฮ้ยเฮ้ยสีน้ำเงินมาแล้วทุกคน ทุกคนว่าด่านเนี้ยเราจะเราจะพลาด เราจะแพ้ไหมทุกคน ขอกำลังใจหน่อยสิขอหัวใจคนละดวงได้ไหม นี่แน่ อุ้ยสีเหลืองตัวนี้ไปเลยจ้านี่จ้า จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ว้าว หนาว นี่เล่นเกมอยู่ในน้ำแข็งนะทุกคนเราก็จะต้องหนาวสั่นตามในเกมในน้ำแข็งเราไปด้วย สีแดงอยู่ไหนแล้วจ๊ะเนี่ยโอ้โหเจอแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย ปากมังกรเนี่ย ไม่ใช่สิเนี่ยหลุม หลุมระเบิดมันเตรียมอ้าปากแล้วมันร้องว้าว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  มาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้เจ้าจะโดนข้ากิน เจ้าหลุมมังกรบอกเจ้าจะโดนข้ากินแล้วมาเดี๋ยวนี้ วิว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  โอ้ยไปเลยนี่โอ้ย จัดไปเลยจ้าอยู่แล้วโอ้ย ไม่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 นะโอ้ย ฉันว่าฉันจะรอดอยู่นะอันเนี้ยฉันว่าฉันน่าจะรอดอยู่นะทุกคน จึ๊บจึ๊บ ตึ๊ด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 โอ้น้ำแข็ง โอ้ยเถาวัลย์เถาวัลย์ น้ำแข็งจะแตกหมดแล้วอันนี้ก็เถาวัลย์ก็จะแตกไปด้วยนะจ๊ะทุกคน บึ๊บ เฮ้ยลูกสีแดงสีแดงออกมาได้เลยจ้านี่นี่นี่โอ้บราโว เราไปต่อกันที่ด่านที่ห้าสิบหกกันเลย โอ้โห คราวนี้มีหลุมดำสองหลุมเลยนะทุกคน ไปเลยสู้กับหลุมดำอย่าช้า งั้นแล้วเราจะโดนหลุมดำดูดลงหลุม นี่แน่ อุ้ยทางไหนทางไหนก่อน นี่จัดไปจัดไป เราจะไม่ยอมแพ้ให้หลุมดำมาดูดแล้วโอ้โหเมื่อกี้วิ่งแบบพุชออกมาทีเดียวเลยแบบเร็วมากอะทุกคน ดูไม่ทันเลยอะ วิ่งแบบพุชออกมาเลยอะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระเบิดจ้าเดี๋ยวจ้าเอาตรงนี้ก็ได้จ้า ไม่จ้าเราจะไม่ยอมแพ้จ้า หลุมดำเธออย่าอ้าปากรออย่างนั้นสิฉันก็กลัวเธอเหมือนกันนะวูบวับวูบวับแบบนั้นน่ะ นี่แน่สีม่วงนี่จัดไปเลยจ้า ตุ้ม โอ้ยทุกคน จะรอดไหมเนี่ยมาทีเดียวสองแถวเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมานี่โอ้ยกดผิดทุกคน เมื่อกี้เรายิงเร็วไปหน่อย เลยไปลงอันนั้นเลยอะทุกคนคิดดูดิโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยสีสีม่วงนี้ได้ทุกคน ได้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 อย่าเพิ่งวิ่งมาอย่าเพิ่งวิ่งมา ขอร้องละ โอ้ย หลุมดำมันจะอ้าปากรอแล้วทุกคนเอ้ย นี่แน่ ตุ้มตุ้ม เฮ้ย เฮ้ยจัดไปจัดไปอย่ารอช้า ทางนี้เร็วเร็ว โอ้ไม่นะไม่นะโอ้ยจึ๊บจึ๊บ สีแดงไปเลยจ้าโอ้ยสีม่วงกับสีเขียวไปเลยจ้านี่โอ้ย ได้ไปแล้วหนึ่งดาวนะจ๊ะทุกคน โอ้ยเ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 อ้ยอันนี้มีแบบบินได้ด้วยนะทุกคนอุ้ยได้ระเบิดมาแล้ว ระเบิดโคตรเจ๋งอะทุกคน ยิงทีเดียวนะระเบิดตุ้ม เฮ้ยทางไหนทางไหนทางไหน โอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่ เฮ้ยเฮ้ย เวลาออกมาก็ออกมาอย่างเร็วเลยนะทุกคน นี่แน่นี่แน่ แต่เราไม่ยอมแพ้หรอกเกมนี้เราจะต้องรอด เราจะต้องเป็นผู้รอดเท่านั้น นี่ เฮ้ยนี่นี่นี่จัดไปจัดไปเอาดีเอาดีมาอีกฉันก็ยิงได้เอาดี นี่เลยนี่เลย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย ไอ้ลูกนั้นของเรามันวืบวืบแล้วว่า หลุมดำมันบอกว่าฉันอ้าปากรอเธอแล้วนะเธอเตรียมตัวโดนกินได้เลย ดูสิมันวืบวืบปากใหญ่เลยอะ งานนี้ไม่จ้าฉันรอดจ้า จิ้ว